เนื่องจากจูดบั้งไฟไป หาหกบั้งแล้วครับ มือมันลง พื้นที่มันมือครับมันเลยมาล้าง ล้างฐานบั้งไฟครับ
เป็นเล่าเป็นเล่ามากครับ ตัวรอบชัด
ฉีดน้ำล้างฐานครับ
ครับแค่นะครับ เอ่อ ไฟนะครับ ที่ ให้กำลังใจนะครับ เตรียมหลักฐานเลยนะครับเตรียมหลักฐานเลย แบบข้อหานะครับ ของ ทีมงานทีมงานนะครับที่ยังให้กำลังใจนะครับ การที่ถึงนิดๆแล้วคนเราก็น้อย เริ่มมีเบา ว่า องศาครับ พอได้ครับราคาของเที่ยง ปล่อยมันเรา จ้างมาภาคไฟบริจางภาครับเพิ่มเลย
เอาไปลองเขาแจ้งนะครับไฟด้านขวา
เออสั่งตัวนี้
เอาแจ้งเลยแจ้งเลยนะ รอย เจ็ดสิบไป ครับเบิ่งการเบิ่งการ
เอาไฟหน่อยครับ
เอาไปเอามาดูได้เออสูงเลยสูงเลย เบิ่งการเบิ่งการ สองร้อยหาไป ไป นะ นะเจ็บก่อนแน่ บอกแค่ไปครับพันโทหาที่หก สันปะปะปะ
ข้างมันบืนครับเป็นเลขลางข้าง
เราเราเรา ฝั่งรถ เรากลางก่อน
สองร้อยยี่สิบห้า
ว่า เราใช้สามร้อย
อืม เขียดจีน่า
พี่น้องคุยกัน กับ ทีมงานของเทพนมนะครับ โอ้สวัสดีครับมามากิ คือนั่นจากญี่ปุ่นนะครับ มามากิ
ก็บางแรกของเพิ่นมามากี่ได้นะ
มา ที่แนวใหม่มือมาหลดเลย
ว่า ที่ยางกายให้ไปทำบุญมามา
ถึงว่าแรกได้โดน ทางน้องจาน ของน้องจานนะ
ขออนุญาตขออนุญาต ขอเป็นบั้งไฟใหญ่ก่อนครับ ขอเป็นบั้งไฟใหญ่ก็เป็นลาเพราะบั้งไฟน้อยเหลือบางเดียว
ขอบคุณคุณประทวนคำดวงครับ หน้าที่ของทีมงานเทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ครับ นี่ประดับ
พี่น้อง อยู่บริเวณหน้าศาลนะครับ ถ้ามาหลายๆก็ไปนั่งเก้าอี้อยู่บนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปนั่งเบิ่งกันได้ดอก อีกจักหน่อยนี่ข่อยว่าบ่มีหม่องอยู่แล้วข่อย
ที่เรียกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานชุมชนสาวแหประจำปีหกห้า ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆเทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ เรียบร้อยครับอาจารย์เนาะ ขอทีมงานเทพนมจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ดันได้ ดันได้ ติดฐานนิดนิด โอ้นั่งมาเป็นทอหกว่ะ
ติดฐานไหลเติบพอได้นิดตอนนึงนะ
รูปร่างแบบนี้ จะต้อง ไหล หรือ ไหลหรือบ่ไหล